เรื่องของนายกอะ
ครับ
ที่มันนายกก็โต้ตอบเมื่อหนังสือพิมพ์ลงอย่างผมไม่รู้ผมเห็นมันเข้ามาในเครื่องเมื่อวาน
อย่างนี้ได้ไหมครับท่านนะถ้าจำเป็นจริงๆเนี่ยปอยขออนุญาตถ้าสมมตินะฮะว่าเพื่อไทยมันตีเราแรงๆแบบนี้จริงปอยขออนุญาตแถลงเองนะฮะ
ก็นี่ไงจะให้เราแถลงไง
ครับ ครับ ต้องซัดคืนกลับไป
ว่าเป็นกระบวนการ ไม่ใช่เป็นกระบวนการ
ครับ
แม้กระทั่งใครกินข้าวที่ไหนใครอยู่ในห้องไหนมันจับภาพหมดใครมาพบ ไม่เราก็บอกว่ามันจับหมดเลยใครมาพบใครอะไรเนี่ยถ่ายหมด
เพราะว่า นะเพราะว่าอีกข้อหนึ่งยังได้เลยฮะเพราะว่าตึกเนี่ยมันสร้างตั้งแต่สมัยรัฐบาลนู้นเพราะฉะนั้นเนี่ยกล้องตาม
เดี๋ยว
common area ทั้งหลายแหล่เนี่ย ก็เป็นของธนารักษ์ไม่ใช่ของเราเราเป็นเพียงแค่ผู้เช่าเท่านั้น
เพราะฉะนั้นมัน
เขาเห็นได้หมด
ต้อง และนอกเหนือจากนั้นในที่เดิมเนี่ยตอนที่เราเข้าไปพบมันก็มีปัญหาเรื่องยุบพรรค
ครับ
เพราะมันก็อัดเทปอะไรตลอดเวลาเพื่อจะเผาเราอะไรไม่ใช่ต้องลำดับเรื่องเราต้องช่วยลำดับให้ปล่อยก่อนแล้วไปตอนเติมท่าน
ครับ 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 ท่านลำดับให้ผมก็ได้ฮะแล้วเดี๋ยวผมเอามาทบทวนนะ
เนี่ย ไม่ใช่ปล่อยต้อง คือเราต้องอาศัยตัวนี้ทั้งมวลมาที่ทำลายตัวนี้แล้วก็เสร็จแม้แต่นายกยังถูกข้อหาเราต้องลงด้วยตอนสุดท้ายของนายกอ่ะ
เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวท่านฟังกันก่อนว่ามันตรงกันไหมไอ้อันเดียวกันหรือเปล่า
ตอนนี้ตรงอย่าง
แล้ว เรานั่งคุยกันที
ตอนนี้ตรงข้อที่1 4 คนตรงข้อที่ 2
ไม่ใช่ที่ท่านต้องฟังท่านรายงานก่อนใช่ไหม
ใช่แต่ว่าตอนที่มาบอกนะตรงเลย1ตรงว่าอยู่ใน4คนถูกต้อง ข้อที่2เอาว่า มีว่าให้ผมเอาไปให้ลูกท่านจรัญ เนี่ยตรงแล้ว แต่เพียงแต่ไม่ตรงว่าที่ของเราดูว่ามันมีไม่มีภาพชัดแต่มันบอกมัน4คน
ไม่มี
และเดี๋ยวนี้รู้วันนี้รู้ พูดว่าอยู่ในห้องนั้นเพราะฉะนั้นเราต้องเอากระบวนการของการทำลายในนี้เนี่ยมาต่อสู้ ทำลายน้ำหนักแล้วตอนสุดท้ายปิดด้วย นายก
ครับ
เมื่อวานนี้มันเข้ามาในเครื่องท่านน่ะเข้ามาในเครื่องผมว่านายกเขาต่อสู้ว่าเขาให้การบอกว่าเขาถูกตัดต่อ
ว่า
ไม่รู้มันมีคดีอะไรไม่รู้ มันเข้ามาในเครื่องอ่ะ
อ๋อไอ้ตู่มันเขาให้ไปให้การ
ฟ้องไอ้ตู่เรื่องไอ้ไปหมิ่นประมาทเขานั่นแหละ
เพราะไอ้ตู่เรื่อง สั่งฆ่าประชาชนแล้วก็หนีทหาร
นี่ใช่ ถ้าหนังสือพิมพ์ลงตัดตัวนี้เลยเอามาใช้เลย
ครับ
คือตบ แม้กระทั่งนายก ก็มีแล้วอย่างนี้เป็นกระบวนการที่ต้องการทำลายแล้วกระทั่งว่ามาคุมทุกนัดก็มานั่งคุม
แต่เราจะไม่พูดเลยนะตุลาการเราจะไม่พูดเลย
อ๋อ
ว่า
ท่านอย่าพูดนะเดี๋ยวปอย
เราจะไม่พูดเลย
ไปจัดการเอง
ไม่ใช่คือว่าไม่ใช่ที่ผมบอกวิธีการต่อสู้ไงให้ปอยแถลงก็คือว่าเราแถลงมาหมดแล้วพฤติกรรมมากระทั่งว่ามีการขว้างระเบิดบ้าน ขว้างระเบิดนะนึกออกไหมยิงเข้าไปในศาลเราต้องเอามาหมด
ครับ
และก็เสร็จแล้วแม้กระทั่งว่าเพราะฉะนั้นแม้กระทั่งว่า นะ แม้กระทั่งว่า ไอ้ข้าวมานั่งฟังเพื่อคุกคาม เอาจริงนี่มีภาพเอาภาพมันด้วย
ครับผม
ภาพมันเก็บไว้เลยที่มันเข้ามาทั้งสองคนนะเก็บ
ครับ
เอาแยกออกมาได้ไหม
ได้ครับ
แต่ภาพสองอันนี้เอาทั้งสองนัดเนี่ยเอาเลยนะมันเข้ามาสองนัด
ครับ
และแต่ไอ้โรงเรียนสามนัดสามภาพนี้เก็บเลย
ครับ
แล้วต่อไปเราแจก
ครับ
วันนั้นนะแจกตัวนี้ท่านต้องจึงจะสู้ได้และเสร็จแล้วแม้กระทั่งนายกเองก็ยังถูกตัดต่อดังที่นายกให้การ
แต่เรื่องของเรื่องทั้งหลายทั้งสิ้นนะฮะอยากกราบเรียนท่านว่า ทางออกที่ดีที่สุดนะฮะไอ้ตรงที่ท่านทำเนี่ยผมเห็นด้วยแต่การเอาคืนกลับมาดีที่สุดครับเพราะว่าผมกลัวข้อเดียวถ้าเขาเอาไปพิสูจน์เนี่ยเราจะตายตรงนี้ เพราะฉะนั้นทางออกเดียวคือผมต้องไปเอามันกลับมา
แต่ถ้าสมมติยกตัวอย่างว่า มันไม่สามารถถ่ายได้
เพราะฉะนั้นต้องมีการหิ้วกันไปหิ้วกันมาครับผมเรียนให้ท่านทราบได้เป็นไปไม่ได้ฮะที่จะถ่ายข้อมูลได้
แต่ถ้าสมมติยกตัวอย่างว่ามันหิ้วกันไปที่มาเลยชัดมันก็ใช้ไม่ได้อย่างเดียวเลยครับ
เดี๋ยวต้องเขาพิสูจน์ข้อนี้ก่อนว่าชัดว่า
ครับแต่ผมเรียนท่านเลยนะฮะชัดเจน 100% คือเขาไม่สามารถที่จะ ถ่ายข้อมูลได้อันนี้ผมเอาหัวเป็นประกันเลยครับท่านฮะผมใช้ทุกวิถีทางแล้วท่านอย่าลืมนะผมเจ้าพ่อคอมพิวเตอร์ผมยังไม่สามารถ
ทีนี้ไม่ใช่ มันจะเอาไป